มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วน ยอมรับแล้ว ท้องทิพย์จริง กลัวผัวไม่รัก จากเรื่องของสองสามีภรรยาออกมาระบุว่าท้อง ได้ลูกฝาแฝดนะคะ แล้วก็ไปฝากครรภ์เรียบร้อย ในวันที่ฝ่ายภรรยาไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลบางปลาม้ามีการผ่าคลอด ต่อมาพบว่าเด็กชายไม่แข็งแรงต้องเข้าตู้อบ ทำให้ต้องส่งตัวไปเข้าตู้อบที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชค่ะ ก่อนจะมีการโทรศัพท์มาแจ้งว่าลูกชายเสียชีวิต เมื่อนำออกมาประกอบพิธีปรากฏว่าไม่มีเด็กฝาแฝดที่เป็นผู้ชายนะคะ และแฝดผู้หญิงที่อยู่โรงพยาบาลตามคำกล่าวอ้างก็อันตรธานหายไปด้วยค่ะ ในขณะที่โรงพยาบาลบางปลามาระบุว่าหญิงคนดังกล่าวไม่เคยมาคลอดลูกในวันและก็เวลาที่เป็นข่าว รวมทั้งไม่ได้ส่งตัวเด็กไปรักษาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะคะ จนนำมาสู่ข้อสงสัยต่างๆ จึงกลายเป็นเรื่องท้องทิพย์ขึ้นมาค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้นะคะ หมอสูตินารีแพทย์ที่ทำการตรวจร่างกายยืนยันผลตรวจ ไม่มีร่องรอยการท้อง ล่าสุดวันนี้สองสามีภรรยายอมรับแล้ว ว่าไม่ได้ท้องที่ทำไปเพราะว่ารักสามี กลัวสามีไม่รัก ซึ่งวันจันทร์นี้จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะคะ แล้วก็แถลงข่าวชี้แจงเหตุการณ์ ให้ทุกคนทราบต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ